เสื้อกีฬา พอวันนี้ภูมิใจที่เด็กน้อยในหมู่บ้านเขาไปเล่นกีฬา แล้วก็ได้ชิงที่หนึ่ง
ครับ ที่หนึ่ง
ในตำบล ก็เลยมาบอกหลวงปู่ว่าสำเร็จไหมวันนี้หลวงปู่บอกว่าสำเร็จได้แชมป์แน่นอนก็เลยจุดธูปบอกหลวงปู่วันนี้ ก็บอกหลวงปู่
โอ้ถึงขนาดเล่นให้หลวงปู่ช่วยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แข่งกีฬาก็ยังเล่นให้หลวงปู่ช่วยเลย
แข่งกีฬาผมก็จุดบอกหลวงปู่ว่าให้ชนะ เราอาศัยฝีมือไม่ได้ต้องอาศัยบารมีด้วย
หลวงปู่
ครับ
สมัครผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ต้องอาศัยหลวงปู่
ต้องอาศัยหลวงปู่ครับก็สำเร็จมาแล้ว
โอ้โห นายก ตำบลนี้ก็ยังอาศัยหลวงปู่อีก
ตำบลอาโพนก็ยังมีชื่ออยู่ใน องค์หลวงปู่ในกระเป๋าผมเขียนเองอะไรเองหมดเลย
<laughs> อ่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ครับ
อะไรอะไรก็หลวงปู่สวงอะไรอะไรก็หลวงปู่สวงก็ทิศพันธ์ก็ได้ดีกับหลวงปู่เหมือนกันนะครับ FC จะว่าเข้าสู่ช่องคุมทรัพย์พญานาคเพจ
ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกันเด้อ ครับ
อีสานนิวเพจคุมทรัพย์พญานาคครับวันนี้ทิศพันธ์นะครับเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุ่นตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ตามความฝันลุงทัศน์นะครับลุงทัศน์นะครับฝันต่องวดจะฝันแม่นนะครับทุกคน ฝันแม่นนะครับลุงทัศน์เดี๋ยวเราจะตามลุงทัศน์นะครับ ตอนนี้อยู่หน้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่แล้วไปดูว่าเห็นแวบๆนะครับเห็นทุกคนนะครับว่าทำอะไรไม่รู้เนาะ เกี่ยวกับกสิณไฟหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราตามไป ฟังความฝันลุงทัศน์พร้อมๆกันเลยครับผม เอาทัศน์ทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้
วันนี้ตามถึงที่เลยนะครับช้านิดนึงปกติหวยออกปุ๊บหนึ่งจะมาหาพิทัศน์ทันทีเลยแต่วันนี้รู้สึกว่าหาพิทัศน์ช้านิดหนึ่งไม่เป็นไร
ก็ไป <laughs> ครับ
เดี๋ยวก็หาว่าไปเอาเลขคนอื่นมา
ครับ
จริงๆหวยออกปุ๊บตอนเช้าก็จะมาเลยตอนนี้
หวยออกปุ๊บฟันเลย
ฝันเลยนะครับฝันหรือยัง
ฟันเลยครับ
งวดที่แล้วพลาดไปนิดนึงก็จะว่ากัน FC นะครับเพราะเรื่องความฝันเนาะ
ก็จะว่าพลาดก็ไม่พลาดหรอกพี่เพราะฟันช่วงแรกผมบอกว่า ไปที่กระท่อม
ครับ
ไม้พยูงเนาะ ไปที่กระท่อมไม้พยูงแล้วก็ไปเห็นธูป ที่เขาจุดไว้441กับ221แล้วก็บอกว่าให้เอามารวมกัน ก็ได้ประมาณ95ก็ได้พูดในคลิปอยู่
อืม ครับ
ครับแต่ก็ไม่นึกว่าจะออกนะเพราะผมไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียน
กับไม่ได้เขียนก็ถือว่าพลาด
โอ้แต่ในคลิปพูดอยู่ว่า CC1 เอ้ยอะไรนะ
441กับ221
CC1 กับ221
ก็ดูคลิปได้เลยคลิปช่วงแรก
ช่วงแรกๆเลย แสดงว่าหลวงปู่จะให้ไปที่กระท่อมไม้พยุงบ้างแล้วนี่ตอนนี้
ครับ ก็หลายครั้งแล้วที่ไปที่กระท่อมไม้พยูงก็คือ 95ก็ไปที่กระท่อมไม้พยูง441ก็ไปที่กระท่อมไม้พยูง83ก็ไปที่กระท่อมไม้พยูงคือฝัน3ครั้ง
ครับ ครับงวดนี้เราต้องไปไม้กระท่อมไม้พยุงสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่จะพา FC ไป พิมพ์คำว่ารอนะครับอยากให้แอดติดตามไปที่กระท่อมไม้พยุงพิมพ์คำว่ารอไว้นะครับ
เป็นกระท่อมที่หลวงปู่ไปปี 36แล้วก็บูรณะใหม่บูรณะใหม่ก็คือ
ปี36 โอ้ ถ้าเราไปปี36นี่พอดีเลยนะเอาเลขออก ใช่ไหมปี36
ใช่ครับที่ 2536
โอ้ฝันเราไปกระท่อมไม้พยุงใช่ไหม
ครับ
ฝันเราไปกระท่อมไม้พยุงกระท่อมไม้พยุงก็ปี36เนาะ
2536
2536
ครับ
นะครับอ่ะออกไปแล้วไม่ว่ากัน เรามาฝันเรื่องล่าสุดสดๆเลยดีกว่า ฝันว่ายังไงอภิทัศน์
อันนี้ FC อย่าว่าผมเด้อ
ครับ FC อย่าว่ากันนะครับ เป็นแนวทางเนาะ
เดี๋ยวถอดแม็กออกก่อน
อ่ะถอดเดี๋ยวเสียงไม่ดังนะครับ
อันนี้ที่ใส่เสื้อกีฬา พอวันนี้ ภูมิใจที่เด็กน้อยในหมู่บ้านเขาไปเล่นกีฬา แล้วก็ได้ชิงที่หนึ่ง
ครับ ที่หนึ่ง
ในตำบล ก็เลยมาบอกหลวงปู่ว่าสำเร็จไหมวันนี้หลวงปู่บอกว่าสำเร็จได้แชมป์แน่นอนก็เลยจุดธูปบอกหลวงปู่วันนี้ ก็บอกหลวงปู่
โอ้ถึงขนาดเล่น ให้หลวงปู่ช่วยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แข่งกีฬาก็ยังเล่นให้หลวงปู่ช่วยเลย
แข่งกีฬาผมก็จุดบอกหลวงปู่ว่าให้ชนะ เราอาศัยฝีมือไม่ได้ต้องอาศัยบารมีด้วย
หลวงปู่
ครับ
สมัครผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ต้องอาศัยหลวงปู่
ต้องอาศัยหลวงปู่ครับก็สำเร็จมาแล้ว
โอ้โห นายก ตำบลนี้ก็ยังอาศัยหลวงปู่อีก
ตำบลอาโพนก็ยังมีชื่ออยู่ใน องค์หลวงปู่ในกระเป๋าผมเขียนเองอะไรเองหมดเลย
<laughs> อ่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ครับ
อะไรอะไรก็หลวงปู่สวงอะไรอะไรก็หลวงปู่สวงก็ทิศพันธ์ก็ได้ดีกับหลวงปู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
FC จะว่ากันเด้อ
การนี้ก็
ครับผม
สวัสดี FC เป็นทางการ
ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็งวดที่แล้วก็ถือว่า เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้
ครับ
อันนี้ก็ฝันใหม่อีกต่องวด ก็ฝันเห็น ไม่เคยฝันว่าใส่บาตรกับแม่ ใส่บาตรกับแม่ แล้วพระ พูดถึงแม่น้ำตาไหลนะ
ครับ
ใส่บาตรกับแม่ผม อยู่สองคนแม่ก็อายุประมาณทุกวันอายุประมาณ90
90
ครับ ฝันว่าใส่บาตรแต่ปกติก็ให้ใส่บาตรทางมือทางขวาเนาะแต่ผมใส่ทางซ้าย บาตรพระองค์นั้นจะเป็นพระเขมร แต่ผมขอไม่บอกชื่อพระเนาะเพราะเป็น เกจิที่ทุกคนกำลังนับถือทุกวันนะ
ท่านยังอยู่ใช่ไหม
ท่านก็ยังอยู่ให้เรากราบไหว้ทุกวันเลยผมขอไม่บอกชื่อ คือองค์เกจิที่เรารับถือทุกวันนั่นแหละ
อืม
จะเป็นบาตรเป็น บาตรเงิน เวลาใส่บาตรไปมันจะมีแสงขึ้นมา
อืมครับ
ผมก็เลยตักบาตรเอาข้าวใส่ 1 2 3 4 5ผมใส่5
จำได้ว่าใส่ห้า
ครับจำได้ใส่5ทีนี้แม่ก็มาใส่ มือฝั่งนี้1 2แม่ก็ใส่2ครั้งผมใส่ 5ครั้ง
ใส่สองครั้ง พิทัศน์ใส่ห้าแม่ใส่สอง
ครับ พอดีผม เนาะมันตั้งแต่ต่องวดครับมันรีบบ้างได้บ้างเพราะหน้าหนาวนอนไม่ค่อยหลับ
อืม ตอนนี้เราได้แล้วห้ากับสองแล้ว
ครับแล้วก็พระองค์นั้นก็สวดเป็นภาษาเขมร ฟังไม่รู้เรื่องหรอกพี่สวดเป็นภาษาเขมรแต่พระองค์นี้ก็คือเกจิที่เรานับถือทุกวันแต่ผมไม่เอ่ยชื่อ
พระก็เป็นแปดนะ อันนี้เราไม่รู้นะเราเอฟพิทัศน์จะตีความฝันเอา
แล้วก็ตีเป็น9
ถ้าตีเป็นเก้าแปดหรือเก้าเนาะ
ครับ แต่ก็อยู่ที่สมุดผมเขียนแหละ แต่เลขที่ที่ผมไปใส่บาตรกับแม่ก็คือเลขที่35หมู่11
แต่ว่า
ใส่ฮะ
บ้านนี้บ่บ้าน
บ้านผู้ใหญ่ครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วพระเดินมาก็หันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็ใส่บาตร
แต่ถ้าใครตีไม่เป็นมันตีมันทิศพันบาทกลมๆก็จะเป็น0
ครับ
5 2 0อันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้คือเป็นความคนช่วยตีกันนะครับ
แต่ เป็นบาทผมไม่เคยเห็นบาทแบบนี้จะเป็นบาท
กลม
สีเงินกลมใหญ่เหมือนบาทสารบาทสวยๆเวลาเรามองไปมันเหมือนมันมีแสง
สีเงิน มันมีแสงขึ้นมา
ครับมีแสงเหมือนโดนพระอาทิตย์มีแสงขึ้นมา
อ๋อครับ <coughs> คนช่วยตีความฝันนะครับ
แล้วก็ส่องหน้าผม เปลี่ยนขึ้นมาเลย
เปล่งขึ้นมาเลย
ครับ
หน้าตาโลขึ้นนี่
บอก
<laughs> อ่ะ
ผมก็เลยตีเป็นตัวเลขเอาอายุแม่ อายุผมก็ย่าง52ผมก็
ตีเป็นตัวเลขอะไรพี่ท่านอ่ะ
ผมตีอายุแม่ก็คือ บาทตรงๆก็เป็น0
ครับ
แล้วก็ผมใส่5ครั้งก็คือ5แม่อายุ91ก็คือ 590อันนี้ผมตีส่วนตัว
590
แล้วก็อายุผมก็51แล้วก็ใส่ผมใส่5แม่ใส่2ก็เป็น 7ก็เลยเอา75กับ590
เป็น7 75อ่ะเอา ใบมาโชว์เลยครับจะได้เห็นกันจะๆไปเลยอ่ะ <coughs> อ่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ FC ได้ดูตรงๆอ่ะโอ้ทำไมตัวใหญ่เบลอเลย2 มกราคม 68นะครับคุณผู้ชม
ถูกไหม ออกวันที่2ไหม
โอ้ที่2ถูกครับถูกนะ FC ถูกนะแอดว่าถูกนะ อู้ทำไมเลขสวยจังเลย590
อันนี้คือผมใส่บาตร5ครั้ง อายุแม่90ใส่กับแม่ แม่ใส่2ครั้งแต่ผมไม่ได้เขียน2ผมไม่เขียน แล้ว1ตัวนี้มองเห็นไหมเล็กๆเล็กๆครับ
กูเป็นหนึ่งก็แช่นี่เลขหนึ่งเล็กๆอันหนึ่งแฝงด้วยเอา
ครับ 75นี้ก็คือ7มาจากไหน
ครับ
7ก็คือผมใส่5แม่ใส่2ก็เป็น7
เป็น7อ๋อบวกกัน
บวกกันแล้วอายุผม51ผมก็เอา5แล้วก็ฝัง1ไว้ข้างใน715
715นะคุณผู้ชมหนึ่งขีดเล็กๆนะเห็นนะหนึ่งหนึ่ง FC อาจจะไม่เห็นนะครับต้องขยายเอา715ถ้าใครตีเป็นก็75เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ FC
ครับ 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 ก็เพราะ7กับ1ตัวเดียวกันผมก็เลยฝังแบบนี้
อันนี้มาจากบาทบวกกลมๆนี่
อันนี้บาทแล้วก็อายุแม่ก็90ด้วย
90ด้วยก็ตรงกันอีก
ครับ
อ้าว
5นี้คือผมใส่บาท5ครั้ง
ได้งานเลยที่นี่เอา ทำไมเลขน้อยจังที่จริงเลขบางเลขอาจจะแฝงอยู่ในนี้แต่ว่า คือเราคัดเลือกให้ FC จะได้ไม่ต้อง
ครับผม
เลือกเยอะ
จะได้คัด ผมจะคัดเลือกเองเหมือนงวดก่อนผมไม่ได้เขียนเพราะมันเยอะ
ครับใช่
ผมไม่ได้เขียนก็คือเลขธูป อันนี้พูดย้อนหลังถ้าได้ดูคลิปเลขธูป ผม ไปกับรถที่พันเนาะ รถเก๋งแต่ทะเบียนเปลี่ยนแปลงก็คือ759
ครับ
แล้วก็59ก็มาเหมือนเดิม
มาเหมือนเดิม 59
ก็ตัวเก่าเท่ากับตัวเก่า
เท่ากับตัวเก่าใช่เออใช่
ครับ 75ก็ตัวเก่า
นะครับ
แล้วก็ไปเห็นในธูปเนาะความฝันชุดนั้น ต่องวด ไปเห็นในธูป เขาจุดไว้ในครุ ถ้าได้ไปฝั่งโน้นผมจะไปชี้ว่าครุตรงนี้ที่ได้เห็น 441 กับ 112
กับ12ด้วย 112
ครับแล้วก็มีเสียงอีกคนหนึ่งก็เสียงลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ว่า
ครับ
อยู่ตะรูมเนี่ยเหรอ บ้านมัน เขาบอกว่าไปร่วมกันได้59แต่ถ้าร่วมจริงๆได้662
โอ้ครับ
ครับ ก็เลย เอา759ถูกกับทะเบียนรถวันนั้นแต่เพราะว่าไม่เข้าก็เลยมา อันนี้มา5เหมือนเดิม9เหมือนเดิม0เหมือนเดิม7เหมือนเดิม5เหมือนเดิม งวดนี้งวดวันที่2
สีแคปหน้าจอไว้นะครับเลขพิทัศน์มีไม่เยอะนะครับมีแค่3ตัวครับ2ตัวครับ โชคลาภก็มีอ้าวพิทัศน์โชว์เลยครับหลวงปู่อาจจะให้ตัวนี้ก็ได้เอาลงเลยครับโชว์เลยครับนะ จัดไปนี่ครับ FC นะครับเผื่อยังมีเวลาได้ทำอยู่ครับ เลขอาจจะเข้าตัวนี้แต่จะได้เงินทำถนนกันนะครับ
ครับ
เอาไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้เด้อนะครับ พอพิทัศน์ก็กว่าจะออกก็บางทีไปเที่ยวต่างประเทศ 3-4 รอบก็มีนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ก็ เหมือนเลขในลังเหรียญนั่นแหละ410
พอเลขหลังเรียนที่เอาให้
ครับ 410ก็ออกวันจันทร์ออกวัน พุธ
ออก3ตัวเลย
ออก
2ตัว
41กับ10
ครับก็ออกนะ FC
ครับก็อันนี้ วันที่2เนาะถ้าเราไปเที่ยวลาวก่อนก็เอาเที่ยวลาวก่อนก็ได้ แต่ถ้าเที่ยวลาวช่วงนี้ก็55
ธรรมดาจะมากครับ
เอา55ก่อนเด้องวดนี้ เที่ยวลาว
เที่ยวลาวแล้ว
ครับ55
โอเคครับ FC งั้นก็ต้อง
เลข ไอตัวเลขที่ผม เขียนทุกวันผมไม่เคยวงกลมแบบนี้อันนี้พี่ดู
วงกลมเลยนะครับ วงกลมแบบ วงกลม5ตัวนะครับ
วงกลมแบบนี้
วงกลมมาเลยนะครับ
ไม่ได้5ตัวพี่3ตัวผมวงกลม3ตัว
นะครับ
อันนี้ก็ดูเอา
ดูเอานะครับตัวเลขเราได้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับเราจะตามกระท่อมราชการให้ FC ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเลขฝันของพิทัศน์ ปกติเราจะมาเร็วตอนนี้มาช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ได้มานะครับ เพราะว่า ต้องมาตามทำถนนจนเสร็จนะครับ ก็พิทัศน์มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับสุดท้ายนี้
ครับอันนี้สุดท้ายนี้ก็ฝาก FC เนาะ ดูชมแล้วก็ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคก็จะได้
เยอะๆ
กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะมาทุกงวดมาทุกครั้งมาจนมรณภาพนั่นแหละ ก็ชุดนี้ก็อาศัย FC ได้ช่วยบูรณะช่วยทำถนนหนทางเพราะ การทำถนนนี้ก็ไม่ได้ว่าคิดเองทำเองคือการฝันที่หลวงปู่ให้สร้างถนน
ฝันใช่
ฝันให้สร้างถนน3 ครั้งผมเลยอยู่ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ก็เครียดบางครั้งก็เครียดเหมือนกัน
กลัวไม่ได้
ครับกลัวไม่ได้เพราะเราจะทำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องอาศัย FC ทุกๆท่านอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ FC ที่ได้ บูชาเหรียญไปแล้ว แล้วก็ได้ช่วยมาบางส่วน อันนี้ก็ขอให้สำเร็จ ถนนหนทางนี้ ถ้าหลวงปู่เปิดให้ก็สำเร็จ แล้วก็ FC ก็ได้มาช่วยทุกๆ คน อันนี้ผมพูดไม่ออกหรอก มันตื้นตันใจ
ตื้นตันใจนะครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
อ่ะ งั้นก็ลำลา FC ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ทัศน์ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม จุงกะ เจียรอเสาะสบาย